จังหวัดพะเยา หนุ่มน้อยใหญ่แห่กินเครปแม่ค้าหน้าหวาน ขายเครปปากฉีก ลูกค้าแห่อุดหนุนออเดอร์เพียบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวพัชราภรณ์ แก้วดุลดุก หรือน้องต่าย อยู่บ้านเลขที่ 13/19 ถนนวัดลีซอย 1 ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เปิดร้านขายเครปปากฉีก บริเวณภายในบ้านของตัวเอง โดยเปิดขายตั้งแต่ในช่วงเช้าเป็นต้นไป และจะขายเครปในราคาชุดละ 20 บาท มีทั้งหน้าคาว เช่น พริกเผาหมูหยองไข่กุ้ง ทูน่าปูอัด และหน้าหวาน เช่น ยูเทร่าฝอยทอง เชอรี่แดง เป็นต้น ซึ่งแต่ละวันจะมีลูกค้าทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ชอบความแซ่บของแม่ค้าในการแต่งตัว และหน้าตาสวยที่ยิ้มแย้มแจ่มใส น่ารัก รับลูกค้าแบบเป็นกันเอง จนลูกค้าทุกรุ่นทุกวัย พากันแวะเวียนมาอุดหนุนทุกวัน โดยเฉพาะเด็กนักเรียน และจะมีออเดอร์สั่งส่งตลอดจนไม่พอขาย นางสาวพัชราภรณ์ แก้วดุลดุก เจ้าของร้านเครปปากฉีกได้เล่าว่า ตนเองได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าบริเวณหน้าบ้าน เปิดเป็นร้านขายเครป ชื่อร้าน ร้านเครปปากฉีก โดยแต่ละวันจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งเครปรับประทานและสั่ง Delivery อยู่ตลอดเวลา จนไม่พอขาย เปิดขาย ตั้งแต่ในช่วงเช้าเป็นต้นไป และตนเองจะขายเครปในราคาชุดละ 20 บาท มีขนาดใหญ่ แทบปากฉีก สำหรับเครปจะมีทั้งหน้าคาว เช่น พริกเผาหมูหยองไข่กุ้ง ทูน่าปูอัด และหน้าหวาน เช่น ยูเทร่าฝอยทอง เชอรี่แดง เป็นต้น ซึ่งผู้ที่สนใจต้องการชิมเครปปากฉีก สามารถแวะเข้ามาชิมลองรสชาติได้ที่ร้านทุกวัน
นั่นเนาะ แม่
ใช่กัน
เวลาใจเจ๊กับเดียวน่ะเนาะ
ใช่กันใจง่ายเนาะ
คือเกิดนี่ บ่ได้มาตรงนี้เหรอ
ไม่ได้มาไง เพราะว่ามันแข็งแรงของเขา
น้องโค้งเด็กกัน ไปค่ะ
เฮ้ยขอลอง
เดี๋ยวรอไข่ม้วนกันนะเจ้า เครปปากฉีกของเฮาก็ตั้งอยู่ตี้ถนนวัดลีซอย 1 เจ้า เครปก็จะมีอยู่หลายหน้าเนาะ ส่วนมากก็ละอ่อนตี้จะกิ๋นก็จะเป๋นพวกมีหน้าคาวหน้าหวาน หน้าคาวก็พวกเป๋นพริกเผาหมูหยองไข่กุ้ง ทูน่าปูอัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป๋นหน้าหวานก็เป๋นพวกนูเทลล่า ฝอยทอง เชอร์รี่แดง เยลลี่ อย่างเงี้ยเจ้า แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย ราคาก็จะเริ่มต้นตี้ 20 บาทนะเจ้า แล้วก็มันก็จะมีแบบหน้าวิปปิ้งครีมแหมเจ้า แล้วก็มีหน้าหื้อเลือกเยอะแยะเจ้า ถ้าจะใดก็ลองมาชิม ลองมาแวะชมดูค่ะ
ปัณณวิชญ์ อยู่ดี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน